บิ๊กเต่าไปจับจอนนี่ใช่ไหมครับก็พูดถึงเรื่องจอนนี่มือปราบซะหน่อยนะครับ ปกติจอนนี่ เนี่ยเขาเป็นนายตำรวจชั้นประทวนนะครับชั้นยศเขานายดาบนะครับชั้นยศนายดาบ แล้วจอนนี่ไปพูด ว่านายกนะครับ จอนนี่เนี่ยมันคิดแบบชาวบ้าน คือมันคิดว่ามันไปซื้อที่ดินมือเปล่า ที่ดินยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับเห็นชาวบ้านเขาซื้อขายได้อะไรได้ก็ไปซื้อบ้าง พอไปซื้อเนี่ย ก็ไปขออนุญาตสร้างบ้าน สร้างบ้านที่ดินมันเป็นที่ของนิคมสร้างตนเองที่เขากันพื้นที่ไว้สำหรับ อพยพ คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการสร้างเขื่อน นะครับเขาจะจัดให้ไว้สำหรับคนที่เดือดร้อนจากการสร้างเขื่อนจัดที่ให้ และพื้นที่ตรงจอนนี่ไปซื้อเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เขากันไว้ให้เป็นป่าสาธารณะ นะครับ จอนนี่ก็ไม่ได้ไปเห็นว่าที่มันเตียนและคนอื่นเขาก็สร้างบ้านสร้างรีสอร์ทกันได้ก็ไปซื้อบ้าง ตำรวจเนี่ยมันจะรู้แค่ กฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญานะครับ แต่รายละเอียดในกฎหมายแต่ละพรบเช่น ส่วนใหญ่ตำรวจจะไม่ค่อยรู้ครับ เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติกฎหมาย เกี่ยวกับพรบป่าไม้นะครับมีไม่กี่คนครับตำรวจที่จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเงี้ย เช่น ผมขออนุญาตอ้างเอ่ยชื่อคนก็ได้พลเอกศรีวรารังสิพามกุลเนี่ย จะเก่งเรื่องพรบป่าไม้พรบอุทยานนะครับ แล้วก็พรบของสหกรณ์นิคม นิคมสร้างตนเองอันนี้มันเป็นกฎหมายที่แยกไปจากกฎหมายพื้นฐานที่ตำรวจรู้ ไอ้จอนนี่นี่คิดแบบชาวบ้าน คิดแบบชาวบ้านก็ไปซื้อ นะครับ คนอื่นสร้างได้เขาก็สร้างได้ พอไปด่านายกเข้า นายกเขาก็ต้องสั่ง ตรวจสอบ สั่งไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ไปตรวจสอบซิว่าไอ้คนด่าเนี่ย มันเป็นใครทำไมไปด่าเขา นะครับ พอ ไปตรวจสอบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องสั่งไปที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ต้องส่งไปที่ไอ้ตำรวจป่าไม้ นะครับซึ่งอยู่ในความผิดชอบของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ ไปตรวจสอบมันก็ผิด จอนนี่ผิดในข้อหา สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐให้กระทำการทุจริตโอ้ตรงนี้ ใช้คำว่าแย่เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ กระทำผิด ชัดเจน คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผู้ใหญ่บ้านไปรับรอง ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ดูแลที่สาธารณประโยชน์ ห้วยหนองคลองบึงนะครับที่สาธารณะป่าไม้อุทยานอย่างเงี้ยนะครับ บางทีผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆเป็นก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าตัวเองมีหน้าที่และอำนาจอย่างไง นะครับ อันนี้อยู่ในความดูแลของฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านดันไปเซ็นเป็นพยานซื้อขายเซ็นรับรองนะครับส่วน ไอ้ผอ.กองช่าง หรือใครอีกก็ไม่รู้นะครับ ไปเซ็นออกบ้านเลขที่ให้อะไรให้เนี่ย ก็ ไปมีความผิด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้จอนนี่ไปซื้อที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปให้เขาเซ็นรับรอง จอนนี่ก็เลยโดนข้อหา สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐให้กระทำความผิด โอ้โหข้อหานี้มันเข้าศาลอาญาทุจริต ศาลอาญาทุจริตนี่นะครับ จะตัดสินเนี่ย เป็นโทษกับผู้ถูกกล่าวหาเสมอนะครับ ทนายของฝ่าย จำเลยเนี่ยแทบจะท่านจะไม่ฟังเลยนะครับท่านจะฟังปปช.อย่างเดียวเลยนะครับศาลอาญาทุจริตนะครับ ศาลชั้นต้นจะตัดสินเลยจำคุก4 ปี เดี๋ยวท่านคอยดูคดีนี้ต่อไปสิครับ จะตัดสินเลยครับศาลอาญาทุจริตเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ย ตัดสินจำคุก4 ปีเลยนะครับทั้ง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ อำนวยการอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จอนนี่ก็จะไปโดนข้อหานี้ด้วย จอนนี่ก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าที่ผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้ไปบุกรุกป่า ผมไม่ได้ไปบุกรุกป่าเลยครับ นะครับผมซื้อที่ดินมือเปล่า และผมจะไปสร้างรีสอร์ท ผมก็ให้ชาวบ้านเขาสอบถามความต้องการทำประชาคม นะครับทำประชาคม จอนนี่อาจจะ ไม่โดนโทษก็ได้ นะครับเพราะว่าเจตนา หนึ่งไม่ได้ไปบุกรุกป่าแต่สองเข้าไปครอบครองเนี่ยนะครับเข้าไปครอบครองแต่จอนนี่จะผิดฐานสนับสนุนให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าที่ตรงเนี้ยมันออกบ้านเลขที่ไม่ได้นะครับผมยังไม่รู้ว่าจะโยงไปถึง ไอ้ไฟฟ้าที่อนุญาตให้มีมิเตอร์ประปาด้วยหรือเปล่านะครับมีครั้งหนึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาไม่ยอมออกบ้านเลขที่ให้นะครับ ในพื้นที่ป่าสงวนพื้นที่ ป่าไม้อะไรเนี่ยนะครับคือผมเองจอนนี่เขาเคารพนับถือผมนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับเขาเคยมาพบผม มาสัมภาษณ์ผมแล้วก็มากราบผมนะครับแต่ว่า ไม่เคยทำงานร่วมกันไม่เคยทำงานร่วมกันนะครับไม่เคยทำงานร่วมกันผมก็มองว่า เขาเป็นตำรวจคนหนึ่งที่เคยสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับตำรวจ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับตำรวจ นะครับ ถ้ามองในภาษาตำรวจเขาก็ยังเป็นนายตำรวจชั้นประทวนนะครับความคิดความอ่านอะไร กฎหมายอาญาเนี่ยเขารู้นะครับ กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเขารู้แต่ว่ากฎหมายแยกแยกไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้แล้วครับ จะไม่ค่อยรู้ครับผมเองก็ไม่รู้ครับ ต้องไปนั่งอ่านไปศึกษาเอานะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของไอ้พระราชบัญญัตินิคมและสหกรณ์นะครับการจัดรูปที่ดินอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับต้องต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมไปนะครับแต่ว่าศาลอาญาทุจริตเนี่ยใครโดนกล่าวหาเนี่ย มันก็จะลำบากนะครับ ต้องสู้ด้วยข้อเท็จจริงครับ สู้ด้วยเจตนาอย่างเดียวครับเจตนาตามมาตรา59วรรค 2นะครับ ถ้าศาลชั้นต้นตัดสินก็ต้องมีศาลอุทธรณ์นะครับสามารถอุทธรณ์ได้นะครับ ส่วนใหญ่ศาลอุทธรณ์ก็จะยกนะครับส่วนใหญ่ศาลอุทธรณ์ก็จะยก หรืออาจจะโทษ ยังไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน นะครับ ก็ จะรอถ้าลงโทษก็จะรอลงอาญานะครับก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปนะครับ คุณงามความดีเขาก็ทำเคยทำไว้เยอะนะครับทำไว้เยอะนะครับ ถ้าพูดถึงเป็นลูกศิษย์ก็ลูกศิษย์ทั้งคู่ครับทั้งจรูญเกียรติปานแก้วที่ไปจับก็เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกน้องเก่านะครับจอนนี่เขาก็เคารพนับถือผมนะครับแต่ว่าในเมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งก็ต้องทำไปนะครับจอนนี่ก็เข้าใจครับเข้าใจว่า ผู้บังคับบัญชาสั่ง มันก็จำเป็นต้องไปนะครับ ก็ต้องต่อสู้คดีไปครับคนเราก็คือผมเองก็ เคยโทรไปเตือนจอนนี่เขานะครับ เตือนไปเตือนว่า หนึ่งไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเนี่ย หรือจะเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ช่างอย่าอวดรวย จะพบความสำเร็จจะร่ำรวยอะไรยังไงก็ช่างอย่าอวดรวย นะครับอย่าอวดรวยเด็ดขาดนะครับ ส่วนจะประชาสัมพันธ์ ให้คนมาช่วยสนับสนุนผมเปิดร้านค้าตรงนี้นะครับท่านใดมาเที่ยวที่กาญจนบุรีก็ช่วยแวะอุดหนุนผมด้วยนะครับ ช่วยแวะอุดหนุนผมด้วยนะครับ ที่สวนองุ่นการดา คือ เรามีกิจการได้ครับ ผมเปิด ร้านกาแฟร้านอาหารอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าไปอวดร่ำอวดรวยคนจะหมั่นไส้เราทันทีเลย แม้เงินได้มาจะบริสุทธิ์ นะครับเขาก็จะสงสัยว่าไปทุจริตคอร์รัปชันไปกินส่วยกินอะไรมานะครับ จะเป็นอย่างนั้นร้านผมอยู่ที่ อำเภอเมืองกาญจนบุรีเลยครับหลังไทยวัสดุใกล้ๆกับโรบินสันกาญจนบุรีนะครับถ้าลงทางด่วนไปสักพักเดียวอะสักแป๊บเดียวก็จะถึงร้านแล้วครับก็ขายอาหารไม่แพงครับราคาปกตินะครับ ราคาปกติ เหมือนร้านข้าวแกงริมถนนแหละครับมาเนี่ยผมก็อาศัย ลูกหลานทำแล้วผมก็ได้กิน อยากจะกินอะไรก็บอกให้เขาทำได้กินนะครับผมก็ไปช่วยโฆษณาให้นะครับเขาก็ไม่คิดตังค์นะครับเมื่อก่อนเขาคิดตังค์นะครับนะ แล้วก็ มันก็มีสินค้าขายก็หลานทำครับหลานทำนะครับที่เขาเฝ้าร้านแล้วเขาทำอยู่นะครับก็ จะมีหมวกนะครับหมวกขุนดง เสื้อขุนดงนะครับ แก้วน้ำ มี3อย่างส่วนพระเนี่ยผมช่วยทางวัดจำหน่ายนะครับพระ25พุทธศตวรรษนี่นะครับ อันเนี้ย ผมช่วยทางวัด จำหน่ายนะครับช่วยทางวัดจำหน่ายนะครับ ซึ่ง ทางวัดจำหน่ายไม่ออกครับจำหน่ายไม่ออกครับค้างมาตั้งแต่ปี 2500 นะครับค้างมา 68 ปีแล้วครับนะครับผมก็ช่วยจำหน่ายนะครับเอาเงินเข้าวัดไป ได้เยอะแล้วก็ใกล้จะหมดใช้คำว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับ4ใบแดงครับถ้าท่านจะสั่งก็สั่งทางเพจไร่องุ่นการดาอันนี้เป็นรุ่นเดิมนะครับรุ่นพิธีพุทธาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2500 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สังฆราชวัดบวร นะครับสมเด็จพระสังฆราชเวลานั้นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยในเมื่อปีพ.ศ. 2500 มาร่วมพิธีพุทธาภิเษก 108 องค์นะครับ แต่ละองค์ที่มาเนี่ยนะครับแต่ละองค์ที่มาปลุกเสกเนี่ย ไปทำพระรูปหล่อเหลียงของท่านส่วนตัวองค์เป็น 20-30 ล้านนะ แล้วท่านมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณเข้มขังแน่นะครับ